สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปทำตำไก่ใส่มะม่วงค่ะหรือตำมะม่วงใส่ไก่นะคะก็จะมีหอมแดงพริกกระเทียมตะไคร้นะคะนำลงไปคั่วค่ะคั่วให้หอมเลยนะคะคั่วเข้าไปค่ะคั่ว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 นะคะพอทุกอย่างเริ่มหอมแล้วนะคะได้ที่แล้วก็จะขึ้นมาพักค่ะแล้วเราก็จะไปเตรียมมะม่วงต่อนะคะก็สับมะม่วงให้ละเอียดเลยค่ะพอสับมะม่วงเสร็จแล้วนะคะก็ไปเตรียมวัตถุดิบเลยค่ะมีอะไรก็ดูกันเอาเองเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่พริกตะไคร้กระเทียมหอมแดงเมื่อสักครู่ค่ะลงไปตำค่ะตำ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 ให้ละเอียดเอ้ยตำให้ละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะตำให้แหลกเลยค่ะพอตำแหลกแล้วนะคะเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะก็ตำอีกรอบหนึ่งค่ะตำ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 เข้าไปเลยจ้าตำให้ละเอียดเลยนะคะแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะม่วงค่ะถ้าใครชอบกินเนื้อมะม่วงแบบละเอียดก็ตำให้ละเอียดนะคะแต่เราไม่ชอบค่ะเนี่ยเราชอบแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะไปปรุงรสนะคะก็จะใส่น้ำปลาค่ะแล้วก็ผงนัวค่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าคลุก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 นะคะแล้วก็นำไปใส่ถ้วยเลยนะคะนี่ค่ะสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้นะคะ